สวัสดีครับพี่เพลง
อ้าวเดนนี่ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะ
วันนี้ อี้มีของพิเศษมาให้พี่เพลงลองชิมด้วยนะ
จริงเหรอ อะไรอะ
ลองดูครับ อี้ทำเองเลยนะ
อืม หอมอยู่นะ
ลองเลยครับ
อืม อืม
มัน แย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็โอเค เอางี้ เดือนอี้อยากทำกาแฟให้อร่อยอร่อยไหม
อยากครับ เผื่อวันหนึ่งอี้จะได้ทำเมนู customize ของพี่เพลงบ้าง
ได้งั้นเดี๋ยวพี่สอนให้ไหม
แต่ อี้เป็นคนหัวช้า
อืม
พี่เพลงอย่าดุอี้นะ
ไม่ดุหรอก ถือว่าก็ค่อยๆฝึกไปนะ ถ้าวันไหนเดือนนี้ว่างเนี่ย บอกพี่ได้นะ
ได้เลยครับ
แต่วันเนี้ย พี่มีเมนูใหม่มาให้ลอง เอ่อ พี่จะทำให้เดือนอี้ชิมโอเคไหม ถือว่าเป็นการตอบแทนที่เดือนอี้เนี่ย ทำกาแฟ อันแสนอร่อย โอเคไหม
โอเคครับ
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ทำให้นะแป๊บนึง